มีอะไรเล่าให้ฟัง แต่ว่าต้องอย่าบอกใครนะ ใช่ปะ มีอะไรเล่าให้ฟัง แบบเราอะอยากเราอะชอบกินกับข้าวในเซเว่นมาก อืม แต่ว่าแม่ชอบบอกว่า อะไรอะ มันเป็นของแบบว่า มันเราไม่มีตังอะไรประมาณเนี้ย เออ ใช่ เหรอ เออ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะแบบว่าชอบกินกับข้าวในเซเว่นไง เออ แล้ววันเนี้ยเราเดินไปกินมา ไปซื้อมา หมดไปเป็นร้อยกว่าบาทสองร้อยอะ เออ ไปซื้อแฟบมาด้วยสองถุง แล้วก็ซื้ออาหารชูก้ามา อาหารชูก้าคือที่เป็นซองอะ ที่เป็นซองแบบเนี้ย เห็น เห็นเป็นซองปะ อันนั้นอะ สแน็คอะ อันนั้นคือชูก้า แล้วก็แฟบสองห่อ แล้วก็เทไปข้างล่างอันหนึ่ง เพราะว่าต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนไง ผ้าปูที่นอนเนี่ยต้องเปลี่ยน อืม จะเล่าให้ฟัง ทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านใช่ปะ จะมีสถานที่หนึ่ง ที่แบบว่า คาวมากอะ เออ แบบ มันไม่ใช่ที่สำหรับคนเราเดินนะ มันเป็นที่ของแบบว่าส่วนบุคคลอะไรแบบเนี้ย เออ ไม่แน่ใจว่าสาธารณะหรือส่วนบุคคลอะ เออ แถวพวกบ่อตกกุ้งแถวอะไรอย่างเงี้ย อืม เหม็นแบบลมหายใจยังแบบว่ากลิ่นเขาฉันไม่เข้าใจว่าแบบสมัยก่อนใช่ป่ะ เตี่ยฉันน่ะเคยเปิดบ่อตกกุ้งแถวต่างจังหวัด ตอนที่เอาเงินแม่ไปเป็นแสนเลยนะ เป็นล้านเลยมั้ง <laughs> เอาไปแบบว่าถลึงอะ <laughs> เอาไปให้เมียน้อยหมด อืม ฉันไม่แน่ใจแบบว่ามันน่าจะเจ๊งไปแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออ ฉันจำได้เลยมันชื่ออีหนิง อืม สมัยก่อนฉันภาพติดตาฉันเลยอะ อืม ว่าพ่อนอนกอดกับเมียน้อยอะ แล้วเอาฉันไปด้วยอะ คิดดูดิ เหมือนกับว่าแม่ให้ไปเฝ้าเพราะว่าจะให้เอารถคืน เอารถเนี้ยมาทำมาหากินที่บ้าน เออ มันเอารถไปด้วยไง เอาไปอยู่บ้านเพื่อนมันที่มหาสารคามอะไรแบบเนี้ย อืม เล่าฟังได้เลยอย่าบอกใครนะ แบบว่าแล้วทีเนี้ยฉันเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ วันเนี้ยแบบ แกเข้าใจคนอ้วนป่ะ ถ้าใครที่รู้ดูว่าคนอ้วนเป็นยังไงใช่ป่ะ จะรู้ว่าขามันจะแตก เวลาสีอะมันจะแบบว่า แตกอะ แตกแบบ แสบร้อนคันเนี่ย ทั้งๆที่แบบ ขอบอกก่อนนะ เราอ้วนขนาดนี้นะ ฉันจะบอกให้ ถึงมึงจะเกลียดกูก็เถอะนะ อีติวเตอร์ อีโง่ แม่โง่ชิบหายเลยเหี้ย น้องมันยังเด็กปะ ต้องแต่งตัวดีๆนะ แต่โรคอ้วนอะ อย่างว่า อยาก อาบ กลับมาต้องรีบอาบน้ำเลยอะ คันมาก ขามันแบบว่าเหมือนแบบ อืม มันสีกันอะ อืม ประมาณนั้นแหละ ทรมานนะ อ้วนอะ อืม กลับมาแล้วเหมือนกับว่า แบบน้ำหนักเรา หูย ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบห้า ประมาณนั้น น่า เคยสูงสุดเลยนะ ร้อยยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบแปด ประมาณนี้ ร้อยยี่สิบขึ้นอะ ผอมสุดก็แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบสอง แปดสิบน่าจะไม่ ไม่เคยนะ น่าจะประมาณเก้าสิบ เก้าสิบสอง นี่คือเบาสุดแล้ว อืม เล่าให้ฟังปั่นผ้าไว้เอาเสื้อสองตัวไงอยู่ที่พื้นไม่มีผ้าเช็ดตัวผ้าห่มไม่มีเลยเอาไปซักหมดเลย ลูกก็นอนอยู่ข้างบน เข้าใจปะ อืมเครียดมากอะเดี๋ยวนะไม่รู้เป็นไร ทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกับว่ามันไม่เชิงว่าเครียดหรอกมันรู้สึกแย่ด้วยแหละมันมันกลัวตายอะประมาณว่า แบบว่าถ้าเกิดกูตายทำไงวะเนี่ยประมาณว่าไอ้เหี้ยรู้สึกว่าจะไม่อยากคุยด้วยเลยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้กูอยากกินของนู่นนี่นั่นมันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไม่อยากกิน ถ้ายิ่งเราแบบว่าเราไปกินตามเนี้ยนะเรายิ่งรอแล้วเรายิ่งเหนื่อยอะ เราก็เรายังอยากสบายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเราเราน่าจะกินอะไรที่มันไม่ลำบากนะ ไม่ทำให้คนอื่นลำบากนะอะไรเงี้ยเราถึงจะสบายเข้าใจปะ คิดดีปะวะ ทำไมกูต้องทำให้คนอื่นลำบากด้วยนะก็ใช่อะดิแม่อะดิไม่ยอมเลิกขาย นี่ใช้เงินประหยัดนะเนี่ย